วัสดีครับผมก็มาเจอกับช่อง จูจีสตูดิโอกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เราจะมาดาวน์โหลด FiveM กันนะครับผม เริ่มจากเข้าไปเลย Google นะครับผม Google ก่อนเลย ก็พิมพ์ไปที่คำว่า FiveM นะครับ FiveM นี่ครับ จากนั้นนะครับผมก็จะไปเว็บไซต์ขึ้นมานะครับ ก็ให้คลิกไปที่ เว็บแรกนะครับผม fiveM dot net นะครับผม หลังจากนั้นให้เรากดดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็จะมีคำอธิบายต่างๆนะครับ เราจะกด โดยดิดมันจะไม่ i dot มันจะไม่ให้เหมือนแบบเราไม่ยอมรับนะครับผม เราก็คลิกใหม่ แล้วก็บอกว่าชั่ว ฉันต้องการยอมรับสิ่งที่คุณต้องการมาให้ อ่ะ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะได้โปรแกรมมา ก็คือ FiveM นะครับ exe นั่นเองนะครับผม เป็นตัวโปรแกรมแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีการดาวน์โหลด ขึ้นมาให้เราเห็นนะครับนี่ครับ หลังจากนั้น เราก็จะรอ เราต้องรอนะครับผม อัปเดต in FiveM is FiveM นะครับผม เราก็รอกันไปก่อนนะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะครับผม FiveM ก็ได้ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม จากนั้นเราก็รอให้ FiveM นั้นเด้งขึ้นมานะครับผม อาจจะมีช้าเล็กน้อยนะครับ อ่ะ ขึ้นแล้วนะครับผม จากนั้นนะครับ หน้าต่างมันก็หน้าต่างมันก็เป็นแบบนี้แล้วเราก็ กด play ไปนะครับ มันก็จะมีให้เลือก เมืองที่เราต้องการเลือกนะครับผม อันนี้ก็คือเมืองที่ผมเล่นนั่นเองนะครับ อ่า ยังไงก็มาเล่นกันเยอะๆนะครับ จากนั้นเราก็ connect เข้าไปนะครับ สิ่งหนึ่งนะครับผมที่เราจะเล่นใน FiveM ได้นะครับผม เราควรที่จะมีเกม จี ที เอ อยู่แล้วนะครับ มีตัวเกมอยู่แล้ว หลังจากนั้นเราก็โหลด FiveM ขึ้นมาอีกทีหนึ่งแค่นั้นนะครับ อ่า แล้วก็ทำตามขั้นตอนที่ผมได้บอกไว้คือเบื้องต้นนั่นเองนะครับ จากจากนั้นเรา connect ไปเสร็จแล้วเราก็ รอมันเสร็จนะครับผม FiveM กับ Discord นะครับผมก็ต้องลิงก์ด้วยกันนะครับผม แล้วก็จะมีหลายๆเมืองนะครับผมของใน FiveM นะครับยังไงก็ลองเข้าไปศึกษาดูนะครับว่ามี เมืองไหนที่เราควร ที่จะเล่นมั่งนะครับผมของผมก็จะเป็นเมือง ที่ผมได้ได้เล่นได้พิมพ์ค้นหานั่นนั่นเองนะครับผม วิซิตรีนะครับผมวิดดี้ซิตรีมั้งครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ อันนี้เราก็รอให้ตัวเกมของ จี ที เอ นั้นขึ้นมาครับผมเนี่ยเมื่อขึ้นมานะครับ นี่ มันก็กำลังจะกำลังขึ้นมาแล้วนะครับตอนนี้ อาจจะนานนิดนึงนะครับผม อ่า เนี่ยมันกำลัง connect server กันอยู่นะครับผมหลังจากนั้นก็จะขึ้นตามขั้นตอนของนั้นของนั้นนั่นเองนะครับของของ ของตัวเกม ก็ควรมี whitelist ด้วยนะครับผมใน Discord นะครับก็แต่ละเมืองก็จะมี whitelist หรือบางเมืองบางเซิร์ฟก็อาจจะไม่มีเขาอาจจะเข้าได้เล่นได้เลยก็อันนั้นก็จะไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้า เมืองไหนที่ต้องใช้ whitelist นะครับก็ควรที่จะไปติดต่อใน Discord ของเมืองเมืองนั้นนะครับผม หลังจากนั้นนะครับผมเราก็รอให้มัน เข้าเกมนั่นเองนะครับ นี่กำลังดาวน์โหลดอยู่นะตอนนี้ รอก่อนอ่า นะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็สามารถไปขอ whitelist ในเมืองที่ผมเล่นได้นะครับผมแล้วก็มาเจอกัน มาเล่นด้วยกันได้นะครับ เดี๋ยว ดาวน์โหลดเยอะมาก อ่าเมื่อเข้าได้แล้วนะครับผมก็จะเป็น intro นะครับผมของเมืองเมืองนี้นะครับผม อันนี้ก็ สามารถลองเข้าไปดูได้นะครับ นี่ นี่ครับ intro ของเราก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคน ครับเมื่อ intro เสร็จเรียบร้อยนะครับเห็นไหมครับก็จะมีตัวละครของเรานะครับนี่เป็นตัวละครที่ผมสร้างไว้นะครับเดี๋ยวดูนะครับทุกคนแป๊บหนึ่งมันบั๊กอยู่อ่านี่ครับเหมือนโทนี่สตาร์มาทุกคนเดี๋ยวใส่แว่นดำ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับผมก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยครับขอบคุณครับ